เดี๋ยวเรามาดูนะคะ การบัญชีอุตสาหกรรมเรื่องสุดท้ายของ ภาคเรียนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะสอบปลายภาคอาทิตย์นี้มันเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้ว แล้วเดี๋ยวตั้งใจฟังนะคะ ครูจะสอบปลายภาคก็คือเอากระดาษทำการ10ช่องตัวนี้ ไปให้พวกเราสอบนะคะ20คะแนน แล้วเดี๋ยวสอนเสร็จก็จะให้ลองทำแบบฝึกดูก่อน กระดาษทำการพวกเราน่าจะ รู้จักกันมาบ้างแล้วนะคะ มันจะมี6ช่อง8ช่องแล้วก็10ช่อง แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น12ช่อง แต่ว่าอันนี้จะเป็นของอุตสาหกรรมจะเป็น10ช่องนะคะ เพราะว่ามันจะมีรายการปรับปรุงด้วย แล้วก็จะมี ในส่วนของงบต้นทุนการผลิตนะคะ ที่มันจะเพิ่มเข้ามา ที่มันจะต้องเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรม ตอนนี้ พวกเราก็เปิดชีตตัวอย่างที่1นะคะ ของพวกเราเองเปิดขึ้นมาดูนะ ตัวนี้จะเป็นโจทย์นะคะ เวลาสอบก็จะให้โจทย์มาแบบนี้ แต่ว่าเผอิญว่าตัวอย่างตัวเนี้ยมันจะให้เราบันทึกรายการปรับปรุงเอง แต่เวลาครูให้ทำ พวกเราน่าจะ ดูวุ่นวายไปนิดนึงครูก็จะให้ รายการปรับปรุงมาแล้วนะคะ ก็คือเอาไปใส่ให้ในกระดาษทำการเรียบร้อยแล้ว แต่พวกเรามาดูรายละเอียดก่อน ที่จะไปดูกระดาษทำการนะคะ เราต้องทำความเข้าใจพวกรายละเอียดพวกนี้ให้เข้าใจซะก่อนนะคะ โจทย์ตัวเนี้ย กระดาษทำการพวกเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมในช่องแรกอะ โดยปกติพวกเราก็สามารถ ดึงชื่อบัญชีแล้วก็ตัวเลขจากงบทดลองไปใส่ได้เลยนะคะ ตัวเลขมันอยู่ทางฝั่งไหนก็เอาไปใส่ฝั่งนั้นในช่องของงบทดลองใช่ไหม ดึงไปได้เลยทั้งหมดนะคะ ตัวเลขอยู่เดบิตก็ใส่เดบิตอยู่เครดิตก็ใส่เครดิต ถ้าสมมุติมันมีรายการปรับปรุงเข้ามาเราก็ นำไปใส่ในช่องรายการปรับปรุง ตามปกติอยู่แล้ว แต่ว่าความพิเศษ หรือว่าความแตกต่างของการบัญชีอุตสาหกรรมนะคะก็จะให้ รายละเอียดเพิ่มเติมตัวนี้มานะคะ ก็คือในช่องเนี้ยเขาจะบอกมาว่า มีการปันส่วนให้กับแผนก ไหนบ้างนะคะ ซึ่งเราจะต้องเวลาเราทำนะคะ เราจะต้องคำนวณ ตัวพวกนี้ก่อนบางบัญชีตัวนี้เขาจะให้ ปันส่วนมา6รายการ รายการแรกก็คือค่าเช่าอาคารสำนักงานนะคะ ปันให้แผนกขาย 60% แล้วก็แผนกบริหาร 40 เงินสมทบกองทุนประกันสังคมแม้จะมีแผนกผลิตเข้ามาเกี่ยวข้อง ให้3/7นะคะ แล้วก็แผนกขาย2/7แผนกบริหารก็จะเป็น2/7รวมแล้วก็จะเป็น7/7นั่นแหละทั้ง3แผนก ค่าสาธารณูปโภค แผนกผลิต 50% นะคะ ขาย 20% แล้วก็บริหาร 30% พวกนี้ก็คือการปันส่วนที่เราจะต้อง นำไปปันส่วนเวลาเราเอาตัวเลขไปใส่ในงบในกระดาษทำการนะคะ อันนี้สมมุติว่า ตัวอย่างเขาให้เราบันทึกรายการปรับปรุงด้วย สมมุติว่าเราบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาของมันก็จะเป็นอย่างนี้ เราอาจจะคุ้นเคยกันบ้างนะ การบันทึก รายการปรับปรุงนะคะแต่ว่า ให้ทำจริงๆแล้วมันจะช้าไป เนี่ย เวลาครู ออกครูก็จะให้มา ช่อง ให้งบทดลองแล้วให้รายการปรับปรุงแล้วนะคะ ใส่ตัวเลขมาให้พวกเราเรียบร้อยอย่างนี้ พวกเราแค่ไปจับแยก แต่ละรายการว่า ชื่อบัญชีตัวเนี้ยมันสมควรจะอยู่ในงบไหน ครูคิดว่าพวกเราก็คงจะแยกได้นะ เรามาดูนะ วิธีการสังเกตนะคะ เริ่มตั้งแต่งบต้นทุนการผลิตก่อน เนี่ยชื่อบัญชีเราดูจากไหนก็ดูจากนี้ค่ะ ชื่อบัญชี มันตัวเลขมันก็เขาจับมาใส่ในงบทดลองให้เราอยู่แล้วเพราะเขาลอกมาจากโจทย์ เริ่มตั้งแต่เงินสด เงินสดปกติมันก็อยู่ในงบไหน เราต้องรู้ก่อนนะคะว่าแต่ละงบอ่ะมันมีหมวดบัญชีอะไรที่มันจะต้องนำมาโชว์ในงบบ้าง เริ่มตั้งแต่สุดท้ายเลยเอางบแสดงฐานะการเงินนะคะ จะมีหมวดบัญชีที่เกี่ยวข้องอยู่3หมวดยังจำได้ใช่ไหมก็คือหมวดสินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ส่วนของเจ้าของหรือว่าทุนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแยกให้ได้ว่าชื่อบัญชีเนี่ย มันเป็นหมวดไหนนะคะ แล้วก็งบกำไรขาดทุนก็จะมีอยู่2หมวดที่จะต้องเอานำมาใส่ก็คือหมวด ค่าใช้จ่ายกับหมวดรายได้ใช่ไหม คราวนี้มาแยกนะคะ ก็ในส่วนที่เหลือก็จะเป็นของงบต้นทุนการผลิตอยู่แล้วที่มันเกี่ยวข้องเดี๋ยวมาดูนะว่ามันมีอะไรบ้าง ถ้าเรา เข้าใจไม่ทันจริงๆก็ใช้ความจำเอานะ เงินสดนะคะ เงินสด ให้จำนวนเงินมาก็คือ 144,600 บาท รายการปรับปรุงมีไหม รายการปรับปรุงมีนะคะ เราก็สังเกตดูนะ ถ้ามันอยู่ฝั่งเดียวกันก็คืออยู่ตัวเลขอยู่ในช่องเดบิตเหมือนกันเห็นไหมเราก็บวกเข้าไปเลยนะคะ แล้วถึงจะไปโชว์ในงบที่ควรจะโชว์ก็คืองบแสดงฐานะการเงินนะคะ รวมแล้วก็จะได้ 145,100 บาท เงินฝากก็เป็นหมวดสินทรัพย์นะคะ อยู่ในงบทดลอง 775,400 บาท รายการปรับปรุงมีไหม ไม่มีก็ดึงไปใส่เลย มันโชว์ยอดอยู่ทางฝั่งเดบิตนะคะ ในงบแสดงฐานะการเงินแล้วก็จับตัวเลขไปใส่ในช่องเดบิตนะคะ 775,400 บาท ลูกหนี้การค้า ก็เป็นหมวดสินทรัพย์ 35,000 บาท ก็ไม่มีรายการปรับปรุงนะคะ ดึงตัวเลขไปใส่ในงบแสดงฐานะการเงินได้เลย ต่อไปค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์อยู่ทางฝั่งเครดิต 2,900 บาท มีรายการปรับปรุงด้วย ก็อยู่ในเครดิตเหมือนกัน 600 เพราะฉะนั้นอยู่ฝั่งเดียวกันบวกเพิ่มนะคะ เป็น 3,500 บาท ไปโชว์ยอดทางฝั่งเครดิตในงบแสดงฐานะการเงินจำไว้ว่า หลักๆของมันอยู่ฝั่งไหนเราก็ต้องใส่ตัวเลขฝั่งนั้นนะคะ ต่อไปสินค้าสำเร็จรูป 55,800 บาท ตัวนี้สินค้าสำเร็จรูปนะคะ มันจะเป็นต้นงวด เราก็จะต้องเอานำไปใส่ในงบกำไรขาดทุนทางฝั่งเดบิตไว้ก่อน อันนี้จำนะ 55,800 งานระหว่างทำ 32,500 ตัวนี้มันจะเกี่ยวข้องกับงบต้นทุนการผลิตนะคะ เอาตัวเลขไปใส่ได้เลย เพราะว่ารายการปรับปรุงไม่มีวัตถุดิบ 21,600 ก็เกี่ยวข้องในงบต้นทุนการผลิต 21,600 ตัดไปใส่นะคะ แล้ววัสดุโรงงาน ในงบทดลองมีอยู่ 4,450 ทางฝั่งเดบิต แต่ว่ามีรายการปรับปรุงลดลงไปทางฝั่งเครดิต 2,250 เห็นไหมมันอยู่คนละฝั่งแล้วเดบิตกับเครดิต เพราะฉะนั้นเราจะต้องลบออกวัสดุโรงงานนะคะถือเป็นหมวดสินทรัพย์ที่เราจะต้องนำไปโชว์ในงบแสดงฐานะการเงินจำนะ เอาผลต่างไปใส่นะคะทางฝั่งเดบิต ในงบแสดงฐานะการเงิน 2,200 บาท วัสดุสำนักงาน 3,900 บาท มีการปรับปรุงลดไปทางฝั่งเครดิต 2,400 ก็เอาไปลบออก ก็จะเหลือผลต่างอยู่ทางฝั่งเดบิต ที่เราจะต้องไปโชว์ในงบแสดงฐานะการเงินนะคะ 1,500 บาท ต่อไปนะคะ เครื่องจักร 1,250,000 ดึงไปใส่ในงบแสดงฐานะการเงินไว้ก่อนทางฝั่งเดบิตนะคะ ตัวเลขไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ค่าเสื่อมเครื่องจักร อันนี้ค่าเสื่อมสะสมอยู่ทางฝั่งเครดิต 250,000 มีรายการปรับปรุงเพิ่มเข้ามาอีก 250,000 มันอยู่ฝั่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราไปบวกนะคะ จะได้เป็น 500,000 เอาไปโชว์ในงบแสดงฐานะการเงินทางฝั่งเครดิต อุปกรณ์สำนักงาน 120,000 ไม่มีรายการปรับปรุงก็ดึงไปใส่ในงบแสดงฐานะการเงินทางฝั่งเดบิตได้เลย ตัวเลขเท่ากัน ต่อไปค่าเสื่อมราคาสะสมอุปกรณ์สำนักงานนะคะ สะสมแน่นอนอยู่ทางฝั่งเครดิต 480,000 มีปรับปรุงเพิ่มเข้ามาทางฝั่งเครดิตเหมือนกัน 24,000เมื่อกี้ 48,000นะพูดผิด อันนี้ 24,000บวกเข้าไปนะคะ เพราะว่าอยู่เครดิตเดียวฝั่งเดียวกัน บวกก็จะไปโชว์ในฝั่งเครดิตของงบแสดงฐานะการเงินนะคะ 72,000 บาทเนี่ยหลักๆเลยคือเราจะต้องรู้ว่าชื่อบัญชีนี้มันจะต้องไปโชว์ในงบไหนนะคะ แล้วก็ตัวเลขต้องโชว์เท่าไหร่ ถ้ามีรายการปรับปรุงด้วย เราก็สังเกตดูว่ามันอยู่ทางฝั่งเดียวกันไหม ถ้าอยู่ฝั่งเดียวกันก็เอาไปบวก ถ้าอยู่คนละฝั่งก็เอาไปลบนะคะ แล้วก็เอาผลต่างไปโชว์ในงบที่มันสมควรจะอยู่ ต่อไปนะคะ เมื่อกี้มันหมดไปแล้วของหมวดสินทรัพย์ ต่อไปก็จะเริ่มตั้งแต่เจ้าหนี้การค้าเห็นไหมหน้าต่อไปนะคะ เจ้าหนี้ก็อยู่ในหมวดหนี้สินอยู่ทางฝั่งเครดิตอยู่แล้ว 95,700 รายการปรับปรุงไม่มีก็ไปใส่ในงบแสดงฐานะการเงินได้เลยนะคะ ตัวเลขเท่ากันภาษีเงินได้หักค่าใช้จ่ายก็จะเป็นหนี้สิน 15,750 ดึงไปใส่ในงบแสดงฐานะการเงินนะคะ เงินประกันสังคมค้างจ่าย งบทดลองให้มา 42,000 แต่ว่ามีรายการปรับปรุงด้วยทางฝั่งเครดิตอีก 1,500 บาทอยู่ฝั่งเดียวกันบวกเข้าไปนะคะ ไปโชว์ยอด ทางฝั่งเครดิตในงบแสดงฐานะการเงิน เงินกู้ก็เป็นหนี้สินนะคะ1 ล้านไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ดึงตัวเลขไปใส่ได้เลยในงบแสดงฐานะการเงิน ต่อไปในส่วนของทุนนะคะ ทุนของเจ้าของอยู่ในหมวดของส่วนของเจ้าของอยู่แล้ว ฝั่งเครดิตนะคะ 673,600 ไม่มีรายการปรับปรุงก็ดึงไปใส่ในงบแสดงฐานะการเงินได้เลย ถอนใช้ส่วนตัวอยู่ทางฝั่งเดบิตนะคะ 12,000 ก็ใส่ในงบแสดงฐานะการเงินทางฝั่งเดบิต 12,000 ขายสินค้าหมวด ของ รายได้ใช่ไหม รายได้กับค่าใช้จ่ายเราจะโชว์ในงบกำไรขาดทุนนะคะ ดึงตัวเลขมาใส่เลยในงบกำไรขาดทุนทางฝั่งเครดิต รับคืน ถือเป็น บัญชีในหมวดรายได้ แต่ว่าเป็นตัวลดของรายได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยโชว์ยอดอยู่ทางฝั่งเดบิต เราก็นำไปใส่ในงบกำไรขาดทุนทางฝั่งเดบิตนะคะ รายได้อื่นก็แน่นอนมันเป็นรายได้อยู่แล้ว 5,900 ไปใส่ในงบกำไรขาดทุน ทางฝั่งเครดิต ซื้อวัตถุดิบถือเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ มันก็เลยโชว์ยอดอยู่ทางฝั่งเดบิต ค่าใช้จ่ายก็ไปโชว์ในงบ กำไรขาดทุนใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ ซื้อวัตถุดิบนะคะ มันเกี่ยวข้องกับงบต้นทุนการผลิตนะคะ เราก็จับไปใส่ในงบต้นทุนการผลิตทางฝั่งเดบิต ไม่ไปโชว์ในงบกำไรขาดทุนนะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับการผลิตนะคะ วัตถุดิบ ส่งคืนวัตถุดิบก็เหมือนกัน ส่งคืนอยู่ทางฝั่งเครดิตดูนะ ถ้าส่งคืนสินค้าธรรมดาเราจะ เอาไปโชว์ในงบกำไรขาดทุน แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันเกี่ยวข้องกับพวกวัตถุดิบ พวกโรงงานอะไรพวกนี้มันจะอยู่ในงบต้นทุนการผลิตนะคะ ตอนนี้ก็ไปโชว์ทางฝั่งเครดิต 7,600 ค่าขนส่งเข้า ก็เกี่ยวข้องกับ พวกการผลิตนะคะ 3,800 ก็ไปใส่ในงบต้นทุนการผลิต 3,800 บาท ค่าแรงทางตรง เห็นไหมมันเกี่ยวกับการผลิตค่าแรงนะคะ 196,000 ใส่ในงบต้นทุนการผลิต ต่อไปค่าแรงทางอ้อมก็ยังอยู่ในงบต้นทุนการผลิตนะคะ แต่ว่าค่าแรงทางอ้อมในงบ ทดลองให้มา 98,600 มีรายการปรับปรุงเพิ่มเข้ามาทางฝั่งเดบิตเหมือนกัน 19,000 นะคะ บวกกันก็ไปชูในงบต้นทุนการผลิตทางฝั่งเดบิตนะคะผลลัพธ์ที่เราบวกกันแล้ว ค่าเช่าโรงงานก็ถือเป็นต้นทุนของการผลิตนะคะ 48,000 ก็นำไปใส่ในงบต้นทุนการผลิตได้เลย ค่าเช่าอาคารสำนักงานตัวนี้ ไม่เกี่ยวกับการผลิตนะคะ มันเป็น ค่าเช่าสำนักงานทั่วไปนะคะ 24,000 ก็ไปโชว์ในงบกำไรขาดทุน เงินเดือนสำนักงาน อะไรที่เป็นสำนักงานก็จะอยู่ใน งบกำไรขาดทุนหมดเลยนะคะ สังเกตดูนะตัวเลขดึงไปใส่ เงินเดือนพนักงานขาย 360,000 ก็อยู่ในงบกำไรขาดทุน เงินสมทบกองทุนประกันสังคม ตัวนี้ มันมีการปันส่วนเมื่อกี้ที่ครูให้เราดูโจทย์ ไปดูโจทย์ก่อน นี่การปันส่วน เงินสมทบกองทุนประกันสังคมเขาปันให้แผนกผลิตไป3/7นะคะแผนกขาย2/7แล้วก็แผนกบริหาร2/7เพราะฉะนั้นเวลาเราจับไปใส่อย่าลืมดูในช่องของการปันส่วนด้วยนะ อันนี้ปันส่วนออกมาแล้วนะคะ มีรายการปรับปรุงด้วย ก็จะได้ 20,950 ตัวนี้แล้วก็มีรายการปรับปรุง 750 บาท ทางฝั่งเดบิต แล้วเราพอเราบวกกันแล้วเราก็เอาไปปันส่วนตามตัวเลขที่เขาให้มานะคะ เดี๋ยวเราลองไปคำนวณดูกันเองนะว่าปันส่วนออกมาแล้ว2/7หรือว่า5/7เมื่อกี้ที่ครูให้เราดูเอาไปคูณนะครับ บวกของตัวนี้เสร็จเข้าไปปันส่วน มันก็จะได้เป็นงบต้นทุนการผลิต ของฝ่ายผลิต 9,300 และก็ปันส่วนของงบกำไรขาดทุนอีก 12,400 ตัวเลขตัวนี้เอามาจากการปันส่วนนะคะ หลังจากที่บวก2ตัวนี้แล้ว ย้ำนะ ต่อไปค่าขนส่งออกนะคะ มันเกี่ยวกับงบต้นทุนงบกำไรขาดทุน 6,000 ก็ไปใส่ในงบกำไรขาดทุน ค่าโฆษณา ตัวนี้ก็มีการ ปรับปรุงด้วยนะคะ เห็นไหมช่องปรับปรุงอยู่ทางฝั่งเครดิตลบออกนะคะเราไปโชว์ในงบกำไรขาดทุน ค่าสาธารณูปโภคก็จะมีการปันส่วนด้วยก็เอา 33,750 ตัวนี้ไปปันส่วนกับตัวเลขนะคะ ที่เขาให้มาในตารางตามโจทย์ สองตัวนี้ มีการปันส่วนกัน ค่าธรรมเนียมธนาคาร 600 ก็จะอยู่ในงบกำไรขาดทุน ดอกเบี้ยจ่ายก็อยู่ในงบกำไรขาดทุนนะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด อยู่ ในงบต้นทุน การผลิตส่วนหนึ่งแล้วก็กำไรขาดทุนส่วนหนึ่งก็ได้มาจากการปันส่วนเหมือนกันตามโจทย์ คราวนี้เราก็รวมยอดนะคะงบทดลองรวมเดบิตกับเครดิตตัวเนี้ยเราลอกมาอยู่แล้วโดยปกติ ตัวเลขต้องเท่ากันทั้งเดบิตแล้วก็เครดิต ต่อไป หลังจากงบทดลองมันก็จะมีในส่วนที่เราทำการปรับปรุงไว้นะคะชื่อบัญชีมันก็จะเพิ่มเข้ามา สินค้าสำเร็จรูปตัวนี้ดึงมาจากโจทย์สังเกตดูนะถ้าเป็นสินค้าสำเร็จรูปเมื่อต้นงวดเราจะไว้ใน งบต้นทุน เอ้ยงบกำไรขาดทุนทางฝั่งเดบิตใช่ไหมแต่พอเป็นปลายงวดเราจะใช้อยู่ในงบกำไรขาดทุนทางฝั่งเครดิตนะคะ แล้วก็ไปโชว์ในงบแสดงฐานะการเงินทางฝั่งเดบิตด้วย จำไว้นะปลายงวดกับต้นงวดนะคะ โชว์คนละฝั่งนะคะ แล้วก็จะเพิ่ม โชว์เข้ามาในงบอีกงบหนึ่งก็คืองบแสดงฐานะการเงิน งานระหว่างทำ ปลายงวดก็เหมือนกัน อยู่ในงบต้นทุนการผลิตทางฝั่งเครดิต แล้วก็ไปโชว์ในงบแสดงฐานะการเงินทางฝั่งเดบิต วัตถุดิบ อยู่ในงบต้นทุนการผลิตทางฝั่งเครดิต แล้วก็ไปโชว์ในงบแสดงฐานะการเงินทางฝั่งเดบิตนะคะ วัสดุโรงงานใช้ไปตัวนี้ มันอยู่ในรายการปรับปรุงอยู่แล้ว 2,250 เราไปโชว์ในงบต้นทุนการผลิตนะคะ วัสดุสำนักงานใช้ไป 2,400 อยู่ในงบกำไรขาดทุนนะคะ นี่สงสัยศูนย์ อยู่ในงบกำไรขาดทุน 600 บาท เพราะมันเป็นค่าใช้จ่าย ต่อไปค่าพาหนะพนักงานก็อยู่ในงบกำไรขาดทุน ค่าแรงค้างจ่ายอยู่ในงบไหน งบแสดงฐานะการเงินนะคะ เพราะว่ามันเป็นหนี้สิน ค่าพาหนะค้างจ่ายก็เหมือนกันอยู่ในงบแสดงฐานะการเงิน เนี่ยสิ่งสำคัญที่ครูต้องการให้เราจำได้ก็คือ การนำตัวเลขไปโชว์ในงบให้ถูกต้องนะคะ แล้วค่าโฆษณาจ่ายล่วงหน้าตัวนี้มันเป็น สินทรัพย์นะ 8,000 ก็จะโชว์ในงบแสดงฐานะการเงินทางฝั่งเดบิต ค่าเสื่อมถือเป็นค่าใช้จ่าย ค่าเสื่อมเครื่องจักรก็อยู่ในงบต้นทุนการผลิต และก็ค่าเสื่อมอุปกรณ์สำนักงานตัวนี้จะอยู่ในงบกำไรขาดทุนนะคะ เพราะมันไม่ได้เกี่ยว กับ การผลิต คราวนี้เราก็รวมยอดนะคะรายการ ของงบ ของช่องรายการปรับปรุงเดบิตกับเครดิตรวมแล้วต้องเท่ากันเหมือนกันนะคะ แล้วก็งบต้นทุนการผลิต รวมเดบิตรวมเครดิตเสร็จ ตัวเลขสองตัวนี้มัน diff กันอยู่เห็นไหม ผลต่างเรามาใส่ด้านที่มันน้อยกว่า เสร็จแล้ว ตัวนี้มันก็จะกลายเป็นต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จนะคะ ผลต่างตัวนี้ในงบต้นทุนการผลิตนะ แล้วก็เราต้องรวมยอดให้มันเท่ากันสองด้าน พอเราได้ผลต่างแล้ว เราอย่าลืมใส่ตัวนี้นะ ผลต่างจะ เป็นต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำไปโชว์ในงบต้นทุนการผลิตอีกทีหนึ่งที่แยกออกมานะคะ ในส่วนของงบกำไรขาดทุนก็เหมือนกันรวมเดบิตรวมเครดิตนะคะ ให้เสร็จ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จผลต่างตัวนี้เราจะต้องเอามาโชว์ในงบกำไรขาดทุนทางฝั่งเดบิต เพื่อที่จะทำให้ ด้าน ของงบกำไรขาดทุนทั้งเดบิตและเครดิตมันเท่ากัน เดี๋ยวมันจะถ้าเราไม่เอามาใส่มันจะ ยอดมันจะดิฟกันอยู่เยอะนะคะ หลังจากที่เราหากำไรขาดทุนแล้ว พอเราเอาตัวนี้มาโชว์เสร็จเรารวมเดบิตได้ตัวนี้1,441,450เครดิตก็จะได้1,505,700ลบกันนะคะ ผลต่างเอาไปใส่ด้านที่มันน้อยกว่า เพื่อที่จะทำให้เดบิตกับเครดิตมันเท่ากัน เราสังเกตง่ายๆนะของงบกำไรขาดทุนถ้าเดบิต มันน้อยกว่าเครดิต แสดงว่าเราถือเป็นกำไรสุทธินะคะ เห็นไหมผลต่างเราจะบันทึกเข้ากำไรสุทธิ ห้ามลืมสองตัวนี้นะ แล้วก็รวมยอดนะคะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ด้านเดบิตมากกว่าเครดิต ถือว่าเป็นผลขาดทุนนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมากกว่า รายได้ จำไว้นะ และผลต่างก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ทันทีนะคะ ถ้าเป็นขาดทุน ต่อไปงบแสดงฐานะการเงิน เราก็รวมยอดเดบิตนะคะ แล้วก็ถ้าผลลัพธ์จากกำไรงบกำไรขาดทุนเป็นกำไรสุทธิ เราก็จะไปโชว์ใน งบแสดงฐานะการเงินทางฝั่งเครดิตด้วย แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเป็นขาดทุน เราก็จะโชว์ในงบแสดงฐานะการเงินทางฝั่งเดบิตนะคะ แล้วก็รวมยอด ถ้าเราคิดถูกทั้งหมด งบแต่ละงบอะเดบิตกับเครดิตมันก็จะต้องเท่ากันนะคะ เดี๋ยวให้พวกเราลองทำดูนะอ๋อ อย่าง ขั้นสุดท้ายก็คือเราดึงของงบต้นทุนการผลิต มาทำเป็นงบอย่างนี้นะคะ ไปดูในกระดาษทำการก็คือในช่องของงบต้นทุนการผลิตเท่านั้น หัวงบก็จะเหมือนงบทั่วไปนะคะ เริ่มตั้งแต่ ชื่อกิจการแล้วก็งบต้นทุนการผลิตสำหรับปี เริ่มตั้งแต่วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตก็จะมีวัตถุดิบต้นงวดนะคะ ดึงมาเลย อยู่ในงบในกระดาษทำการหมดแล้ว ตัวเลข บวกซื้อสุทธิมีอะไรบ้าง มีซื้อวัตถุดิบ 67,100 ดึงมานะคะ บวกค่าขนส่งเข้า 3,800 บวกกันแล้วก็จะได้ผลลัพธ์ ตั้งรอไว้บรรทัดต่อไปนะคะ 70,900 หักส่งคืนวัตถุดิบ ส่วนลดรับ อันนี้ก็จะอยู่ในกระดาษทำการในงบต้นทุนการผลิต 7,600 หักกันแล้วก็เอาไปยื่น ในช่องถัดไปนะคะ 63,300 เรายื่นตัวเลขให้ดีนะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะใส่ตัวเลข ในช่องพลาดแล้วมันก็จะทำให้ผลลัพธ์เราเคลื่อนนะคะ ตัวนี้ได้ผลลัพธ์ 63,300 เสร็จ นำไปบวกกับ วัตถุดิบต้นงวดนะคะ ก็จะกลายเป็นวัตถุดิบที่มีอยู่ทั้งสิ้น 84,900 หักวัตถุดิบปลายงวด 18,800 ตัวเลขนี้ย้ำนะว่าอยู่ในงบ ในกระดาษทำการแล้วนะคะ ดูให้ถูกช่องนะ เป็นงบต้นทุนการผลิต 18,800 บาท หักเสร็จก็จะไปยื่นช่องสุดท้าย 66,100 บาทรอไว้ก่อน ดึงค่าแรงทางตรงมาใส่ 196,000 ต่อไปเราไปหาค่าใช้จ่ายการผลิตก่อน ก็จะมีค่าแรงทางอ้อม เอาผลลัพธ์มาได้เลยที่เราชูไว้แล้วในกระดาษทำการ มีค่าเช่าโรงงานนะคะ เงินสมทบกองทุนประกันสังคม ค่าสาธารณูปโภค ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด วัสดุโรงงานใช้ไป แล้วก็ค่าเสื่อมราคาเครื่องจักร อะไรก็ตามที่เราชูในกระดาษทำการในงบต้นทุนการผลิต เราก็ดึงมาหมดเลยนะคะ พวกค่าใช้จ่ายพวกนี้ ตัวเลขก็ดึงมาจากกระดาษทำการนั่นแหละ รวมยอดค่าใช้จ่ายการผลิตได้ 444,885 นะคะ แล้วก็บวกกัน 3 ตัวนี้ บวกตั้งแต่ 66,100 บวกค่าแรงทางตรงอีก 196,000 บวก 444,885 ก็จะกลายเป็นต้นทุนการผลิตทั้งสิ้น 706,985 บวกกับงานระหว่างทำต้นงวด 32,500 ได้ผลลัพธ์เอามาชูอีกบรรทัดหนึ่ง 739,485 หักงานระหว่างทำปลายงวด 39,700 ก็จะกลายเป็นต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จทั้งสิ้น 699,785 เช็คคำตอบไปดูในกระดาษทำการนะคะ ช่องงบต้นทุนการผลิต ตัวเลขจะต้องเท่ากับตัวนี้นะคะ 699,785 เห็นไหมกลายเป็นต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จทั้งสิ้นตัวเดียวกัน เดี๋ยวเราลองเปิดแบบฝึกไปดูนะคะ ข้อที่ 1ลองทำดูนะ มันให้ตัวเลขมาแล้ว เราแค่ใส่ตัวเลขให้ถูกงบนะคะ ไม่เข้าใจก็แชทถามในกลุ่มก็แล้วกันนะ ไม่เข้าใจต้องถามนะคะ ถ้าไม่กล้าถามเราก็จะทำไม่ได้นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดี